ฮะ อีหลามุดมานี่เลยนะ แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน ง่วงนอนได้นอนกลางวันไหมนี่ ใจไม่ได้นอนดอกนี่ ดูหนากระรุ มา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  เตือ ไหนแม่อยู่ไหน เดี๋ยวพี่เวียไปพาแม่มาแล้ว พี่เวียไปพามาแล้ว เดี๋ยวดูมุดมาสิ โอ้โห ทางลัดเลาะบ่ ดูงามตาพาไปสิ โอ้หนูเดินมาทางนี้ ไหนแม่อยู่ไหน นู่นแม่อยู่นู่น ดูสิมีเห็ดไหม มีเห็ดหรือเปล่า ปู่เขาบอกว่าเห็ดออก <laughs> ออกจริงไหม แต่เราก็ไม่เคยเจอเห็ดกับเขาสักที ก็ละ โอ้โอ้โอ้มันเป็นขี้ตมเด้อนั่นเด้อ ไปแล้ว มามามา เตือ เตือไปรอแม่มา ไม่ได้เอาอะไรมาให้กินด้วย เตือแน่ มาเด้อใครจะกินลูกอมแน่ กินลูกอมไหม ไปแล้ว สัมพุทธการุณ งามตาเดินไปทั่ว เดี๋ยวเราไป รองามตาอยู่ข้างนอกนะคะ นกกระปูดตาแดงน้ำแห้ง ก็ตัวตอนนี้น้ำขึ้นเยอะมาก มีเมียเด็กต้องมันตรวจเช็คร่างกาย สวัสดีแม่เพน สวัสดีแม่กรีน แสบอาบน้ำเตรียมตัวกลับบ้านได้แล้วจ้ะ ต้องไปเป็นช้างบ้านยามค่ำคืนนะ ค่ะแม่ ได้อะไรทานข้าวกันจ้า ได้เมนูอะไรยามเย็น ทางนี้ก็ได้ปลาทูนะคะ ปลาทูไม่ใช่ปลาวัน นู่น เดี๋ยวให้เขาออกมา เพราะว่าเขาจะไปอาบน้ำอยู่ข้างนอก น้ำขึ้นเยอะมาก ตอนแรกว่าจะให้ไปกินอยู่ด้านข้างนู้น ทีนี้ น้ำมันขึ้นท่วมละ น้ำมันขึ้นท่วมแล้วนะคะแม่ๆ วันสองวันนี้น้ำขึ้นหวบหวบหวบเลย อันนี้เรามาก่อน ออกมา ไก่ผัดตะไคร้ ไข่ต้มรส แกงส้มปลาทู แต่ตอนเที่ยงแล้ว เดินไปหอบไป วันนี้เรามีครีมอาบน้ำเกาหลี เกาหลีหรือจีนไม่รู้ เพราะเราอ่านไม่ออก สบู่เหลว เขาเอิ้นอีหยัง ครีมอาบน้ำ โอ้ย หอบเลย อยากจะบอกว่า ความดันขึ้นแล้วตอนนี้ เบบี้ อันนี้มันไม่ใช่ของกินนะทุกคน Thank you นะคะ ครีมอาบน้ำจากแม่กรีน วันนี้เราก็เลยได้เวลาอันประจวบเหมาะ กินน้ำก่อน จะให้อาบตรงนี้แหละนะคะทุกคน แต่น้ำเนี้ยยังไม่เข้า กระหายน้ำมาก วันนี้งามตาไล่ตอนเที่ยงเนาะ ตอนกลับบ้าน โอ้ดีดมาก พอดีลงไหลก่อนไง เมื่อคืนทิ้งแม่ตุ้ยแมวโดนกัดจนโคลน จมโคลนเลยแม่ แต่ไม่มีแผลหลบทัน นี่ละค่ะ หอมดีนะแม่ก็ใช้ ใช่ไหมคะแม่เพน แม่เพนสั่งมาให้ ยังไม่ได้ทดลองหรอก มาแล้วค่ะนุ่น สองแม่ลูก สองสาวกระตาห้าง มาแล้วค่ะ โอ้ทำไมมันร้อนขนาดนี้ ได้แช่น้ำนี่คือสิแบบมีแหงเนาะ สวัสดีค่ะแม่แก้ว ทักทายยามเย็นค่ะแม่ มาเด้อไผสิมาอาบน้ำให้งามตา ไล่ค่ะแม่เมื่อตอนเที่ยง พี่เสียก็ไม่กล้าตีน้อง บอกพี่เสียน้องจะแบบ ชนรถนะเนี่ย พี่ก็ไม่กล้าตี ไอ้น้องก็วีวือ ไล่แม่อีก ฮะ ลงอะไร เตื้อเลยเนาะ แม่ไม่เคยใช้แต่ลูกสาวต้องได้ใช้ก่อนนานๆมาค่ะ ได้แผลให้เจ้าแสบด้วยนะ ใช่ ดีค่ะ แล้วก็ได้แผลด้วยแล้วก็ ไล่เราด้วย โอ้ จะกลับแล้ว แม่จะกลับแล้วแหละ แต่พอดีเขาก็เนาะวีวือนะงามตาน่ะ วีวือมาก ดู ยายบอกว่าเอ้า ยังไม่ได้ใช้หรอ แต่ทำไมตัวดำแล้วยาย <laughs> ว่ายายเขาอาบน้ำ เขาเล่นน้ำเขาอยู่กับน้ำตลอดก็ตัวดำ จองออเดอร์ให้เด็กๆได้นะคะแม่ๆค่ะ ดีค่ะ ลึกไหม พร้อม อันนี้ไม่ใช่ของกินเด้อ เตื้อ <laughs> วันนี้ทำลายศาสตร์ของเราหนึ่ง
น้ำลึกพูด
ขยับมานี่วะ พาแม่วาดมานี่ก่อน ให้อาบก่อนนะ
โอ้เอาไปละ
กินมืดมือ แต่ก็บ่อ้วนบ่พี่ อีใหญ่บาด เตื้อมานอนตรงนี้มา งามตามาเล่นอีกแล้วหมวกอะ ปาดซะจุแล้ว
อันนี้แหละปากมือ โอ้ นายยัง
เอาตะขอไว้นี่หวะ
อ๋อ ยันมันบ่จุกบ่จิก ยันมันปุกปิกปุกปัก
พี่เวียใส่แผลให้น้องด้วยนะ
บ่แม่นของกิน
อาปากทาเลย
เต้า
อาบทั้งคนทั้งช้างไปเลย โอ้ย งามตาก็จะกินอย่างเดียวเลย มันไม่ใช่ของกิน
เอานี่
คุณแล้วเพิ่น
โอ้
อ้าปากกินอย่างเดียวเลย กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ถึงจะไม่ใช่ของกินก็ตามแต่ ฉันสามารถเคี้ยวแล้วกลืนได้ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริง สามารถเคี้ยวแล้วกลืนได้ค่ะ สามกลิ่นให้คนอาบด้วยค่ะ อันนี้ไม่รู้กลิ่นอะไรนะแม่ หนูก็นึกว่าเหมือนกัน ไม่ได้ดู กลิ่นอะไรพี่เวีย วานิลาบ่ กลิ่นดอกไม้
วานิลาเป็นไงมาครับ เฮ้ย มา เดี๋ยวมา
มา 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 ขยับมานี่ลูก
มา มา
เออ แต่ละคนเนาะ มา มาทางนี้ มาทางนี้ ต้องเสียงดังนะคะ ลูกสาว
เย้
อันนั้นก็จะกินอย่างเดียวเลย ลูกสาวตัวน้อย ลูกสาวตัวใหญ่ก็จะไปอย่างเดียว
นอนลง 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 นอนลงดีๆ นอนลง นอนลง นอนลง
คิดว่าจะอาบเสร็จไหมก่อน
นอนลง
เออ ที่จริงมันต้องมีคนหนึ่งแบบขึ้นขี่แล้วก็บีบให้นะ อีกคนก็ถู แต่พี่เสียไปตัดหญ้ากับพี่เจีย ยังไม่เสร็จ เป็นอะไรโทรศัพท์
ชอบบ่ ชอบบ่ ชี้นะลูก
อืมเอออาปากเรา
เดี๋ยวติดมักติดขาดี
อาปาก อาปากเรา อาปากกินอย่างเดียวเลยงามตา
นี่
เวียชูแชมพูขึ้นสิเวีย
นี่นะลูก
เออ
เออเฮ้ย ถอยถอย เฮ้ย ถอยนะลุง ถอยนะลุง เอาลง มุดลง เบิ้งเบิ้ง มุดลง บ่แม่นอันนั้นหายแล้วบ่ มุดลงมุด ไหนมุดลงมุดลง มุดลงมุดลงเออ มุดลง อีบัด มุดลงมุด มุดลงมุด มุดลง เอ้า เอ้ย มันจะเก็บไปขา ดูดู
ทูนาไม่วาดนี่นะนางง่วงนะ
ฮะ มันอันนี้มันบ่ให้ถูก วันไหนมันนิ่งมันก็นิ่งวันไหนมันนิ่งมันก็บ่นิ่ง วันไหนฟังมันก็ฟังวันไหนบ่ฟังมันก็บ่ฟังเลย
เจ๊ถามมุดลงคืออะไร
วันนั้น
มาแล้วพวกเขานั่น
ไม่ได้มาหรือเปล่าวะมาอยู่เนาะ เนาะมันทีวีให้มันนอนนิ่งอยู่อันนี้เว้ย เดินอยู่เนี่ย ฉันอยากกลับบ้านวะ
สิได้กลับอยู่ดอกบ้านนั่น
อ๋อ มันบ่มีตาขอเด้เป็นอย่างนี้เลย มา
นี่ให้มันนอนอยู่ตรงนี้นะลูก
มา มามา มา เด้อ เย้ มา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  เอาตะขอมาเบิ่ง เดี๋ยวนะ เว้ยมันจะกินบ่ได้ได้ มันบ่แม่นน้ำผึ้งนี่ ยี่บาท มานี่
น้องงามตาชูงวงสวย
เออมันบ่แม่นน้ำผึ้งได้นี่ โอ้แม่ก็บอกมาสิ เอ้า
โอ้ยสิบ่มาหาแม่ติ
โอ้ย เอามา ดูเดินมาเอาแม่ มา
นั่งลงนั่งลงวาดนั่งลงเออนั่งตรงนั้นแหละไม่ต้องถอยไปอีกพอ ไอ้คนน้อยก็จะกินอย่างเดียวเลย
อีเตือ มา มาลง เอานอนลง นอนลงนอนลง
เออนั่นแหละ
แต่ทีนี้ก็นอน
เออเออนั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆรู้ไหมนิ่งๆเนี่ย
นอน
เออ
เอา เอา เอานี่ อย่าหินเตะ
เออไอ้คนนั้นก็เตะเขาเนาะ
แต่พวกนั้นมาถึงนี่โอ้ยยากเลย
ถ้าแก๊งนั้นมาอีกพอดี
ยังไม่ได้มัด ยังไม่ได้มัดอย่างนี้
ถูตรงเหลืองๆข้างหน้านั่นนะวะ
เย้ อ้าว นี่
ดูงามตาเขาทำหน้าเขา
อ๋อนี่ แม่ขอออกไปนี่แหละ มักมะนาวไว้เลย อันนี้แม่
ผู้เนกระโยก
เอาไหม
เตืออย่ากวนพี่เตือ
มันเอาขาเหยียบเดียว
มันหามูลินเนาะ
ยี่ ก็จะอีหยัง มาวันละนิดวันละหน่อย มุดลงมุด มุดลงมุด มุดลง มุดลงมุด มุดลงมุด
เจ้าแสบต้องมีคนจับสองคนถึงจะเอาอยู่
มุดลง มุดลงไปมุดไปเลย มุดลง มีบาดบาด ยังมีจะเหยียบนั่นละ มุดลง มุดลง มุดบาดมุดมุด มุดลงวู้ จะได้เยอะ
มันจมเออ
มา มุดลง มุดลงมุด
เออ
เดี๋ยว
ต้องขึ้น
เบื่อ
เจวาดหูตึงและมึนมาก ใช่ สุดยอดอะ เขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะ แต่ว่าถ้าแบบควานทำแรงๆเขาก็จะเร็วหน่อย ขี้อยู่ ขี้อยู่ ขี้ลอยตุ๊ดปองตุ๊ดปอง แต่นางน่ารักใช่
จะได้บอกต้อง
พี่เบียร์มันเขี้ยวก็กัดใบหู ทั้งงามตาทั้งไม่วาด
มาเด้อ เอาเนี่ย เอา เหยียบมาหามันอยู่ เอา นี่ เอ้บาดนี่ บอกฟังเดี๋ยวบอกไว้ เอานี่
แช่ทำหน้าเคลิ้มอีกเนาะ
แน่แน่แน
ขี้อยู่ขี้อยู่ขี้อยู่
่ เอา
ปวดขี้
เอ้เนาะ น้ำจับนะ
เวียพอยังถ้า เจ๊พูดได้คงถามเพราะนางไม่ชอบเล่นน้ำ
เอาเอา
ใช่นางต้องแบบว่าร้อนจริงๆอะแม่คือร้อนมากอะวันไหนที่ร้อนมากๆคือวันนั้นนางจะเล่นแบบ
มาแล้ว
เล่นหนัก
เอานี่ ไม่มันฟังผม หาเตือ หาเตือ
ทางนู้นก็ลุงเรียกแก้วแก้วอยู่ทางนู้นน่ะ
เอ้ยนิ่งๆไง ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น จะสิ้นเร็วจะสิ้นเร็วนี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยว เยอะเมื่อ เสร็จแล้วกินเดี๋ยว กินนมในน้ำเลยนะ เดี๋ยวมุดน้ำกินนม เหรอ
อยู่ดี มาเอารองเท้านี่
มุดน้ำกินนม
ยืนกินนม
ไม่เอารองเท้าไปด้วย
เอาเก็บขึ้นมาสิ
มันชอบหลุดว่ะ ดับปี อ๋อ
จะหยุดนมยังไงก่อน
เดี๋ยว ตัวเล่นดิน เอออเมเฮียอู้
กัดขางามตาน่ะ
ไม่งั้นคือเจ็บเยอะ
นั่นกัดขางามตาเห็นไหมนั่น
เร็วไหมกัดกูเจ็บเลยว่ะดูว่าหมอฉีดเฮ้ย
เล่นดินแล้ว
ดีนัง โอ้คนแทนกันจะเจ็บ เอ้ยบัน บ่รู้เรื่อง เด้อ บาดเด้อบาดเด้อ เยอะเยอะเยอะ อ่า ใจเย็นๆ เฮ้ย ถอย
ลงน้ำอีกรอบ
ถอยถอยถอย เอาเลยเอาเลย น้อง น้อง
เจบอกฉันหนาว <laughs> ไปขึ้นกลับบ้าน
วันนี้วันอะไรอะแม่
วันเสาร์ เข้าไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวแม่ตุ้ยลงไลฟ์ก่อนนะคะแม่แม่ เป็นไงล่ะเจ๊เล่นดิน โดนลงน้ำอีกแล้ว แม่ขอตัวก่อนทำกับข้าวจ้าแม่เพนหนูก็จะ ลงไลฟ์เหมือนกันนะคะ บ๊ายบายจ้า